คลิปนี้ก็จะพาท่านผู้ชมนะครับ พี่ๆเพื่อนๆนะครับ มาชมบรรยากาศ ตลาดสำเพ็งนะครับ ตอนนี้ก็เปิดแบบเต็มรูปแบบแล้วนะครับ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆชมยาวๆแล้วครับผมวันนี้ ผมจะเดินไปถึง ตลาดพาหุรัดนะครับ จากตรงนี้นะครับ เดินไปที่ตลาดพาหุรัดนะครับ น่าจะเป็นคลิปยาวพอสมควรนะครับ คลิปนี้ ก็คงจะมีคลิปที่สองนะครับ อันนี้เป็น อี พี อี พี หนึ่งนะครับ แล้วก็มี อี พี สอง ก็น่าจะไปเดินพาหุรัดนะครับ เดี๋ยวให้เพื่อนๆชมยาวๆเลยครับผม บรรยากาศตลาดสำเพ็งช่วงนี้นะครับอ๋อ ตรงนี้เขามีขายฮูลาฮูปด้วยนะครับ มีไว้ออกกำลังกายนะครับ ฮูลาฮูปอ๋อ ร้านตรงนั้นก็ขายกระเป๋านะครับ เป็นแบบกระเป๋าสะพายนะครับ ตรงนี้ก็จะขายพวกแมสนะครับ อ๋อ ของเยอะมากเลยครับเนี่ย ตรงนี้ก็จะขายพวกกระเป๋าผู้หญิงนะครับเนี่ย ทั้งแถบเลยนะครับ เนี่ย ทั้งแถบเลย กระเป๋าผู้หญิงเยอะนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นพวกเสื้อผ้านะครับเนี่ย เป็นเสื้อกล้ามนะครับ อ๋อ ขายสามตัวร้อยนะครับเนี่ย ไว้ออกกำลังกายได้นะครับ อืมโซนนี้จะขายพวกกระเป๋านะครับ กระเป๋าขายเยอะนะครับ โซนนี้ ตรงนี้ก็ขายพวกแมสนะครับเนี่ย เยอะจริงๆครับ ของเด็กครับ สิบสี่บาทนะครับ ก็คือแพ็ค แพ็คละ สิบสี่บาท น่าจะประมาณ สิบ อันนะครับ เดี๋ยวผมจะข้ามถนนไปฝั่งนู้นนะครับ รถก็จะเยอะหน่อยนะครับ นี่ครับ ที่ถุงขาวๆนี่คือแมสนะครับ เยอะเลยนะครับเนี่ย ทั้งแถบเลยครับ จะมีขายแมสแล้วก็ขายแอลกอฮอล์นะครับ ตรงนี้คือวัดโลกานุเคราะห์นะครับ เป็นวัดจีนนะครับ ตรงนี้ อยู่ซอยผลิตผลนะครับ เดินไปข้างหน้าก็จะเป็นตลาดเก่าเยาวราชนะครับ แต่วันนี้เราจะไม่เข้าไปนะครับ เจอแยกเดี๋ยวเราจะเลี้ยว เลี้ยวขวานะครับ จะเข้าสำเพ็งจะเดินออกไปทางพาหุรัดนะครับ อ่า ตรงนี้เป็นทองนะครับเนี่ย แต่ไม่ใช่ทองแท้นะครับ อ่าร้านนี้ก็จะออกจีนๆนะครับเนี่ย มีแมวนะครับ แมวพาโชคนะครับเนี่ย เป็นแมวมงคลนะครับ ร้านนี้ก็จะขายเสื้อนะครับ น่าจะเป็นเหมือนชุดนอนนะครับเนี่ย ฝั่งนี้ก็จะขายพวกแมสนะครับ ของเยอะจริงๆครับ เลือกไม่ถูกนะครับ ถ้าให้เลือกซื้อนี่คงเดินนานนะครับ เพราะว่ามีของหลายอย่างที่น่าสนใจนะครับ ตรงนี้ก็กระเป๋าสะพาย ไว้ใส่ของนะครับ อ่าโซนนี้ตุ๊กตาเยอะเลยครับเนี่ย ตุ๊กตาน่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยเนี่ย ตุ๊กตาก็มีขายนะครับ อ่า ตรงนี้ เป็นของเล่นเด็กนะครับเนี่ย ของเล่นเด็กก็เยอะนะครับ ตรงนี้เป็นหมวกเนี่ย ขายหมวกก็ก็มีนะครับ อ่า ตรงนี้เสื้อเด็กนะครับ ร้อยยี่สิบบาทนะครับ ตัวหนึ่ง ตัวละร้อยยี่สิบบาทนะครับ อ่า ถุงเท้า คู่ละละสิบบาทนะครับเนี่ย อ๋อ ของเยอะจริงๆครับ ช่วงนี้ก็เปิดแบบเต็มรูปแบบแล้วนะครับ เขาไม่กลัวโควิดแล้วครับ ว้าว สุดยอดแล้วครับ ตรงนี้เป็นแมสทั้งนั้นนะครับเนี่ย ขายแพ็คละ สิบสอง บาทนะครับ ถือว่าถูกนะครับ แพ็คหนึ่งก็ประมาณ สิบ อันนะครับ สิบ อันนี่คือ สิบสอง บาทนะครับ ข้างหน้าผมก็จะเป็นถนนราชวงศ์นะครับ เดี๋ยวผมจะข้ามถนนนะครับไปฝั่งนู้นนะครับ ก็จะเดินอีกถนนอีกฝั่งหนึ่งนะครับ อ๋อ ตรงนี้ก็จะขายพวกสร้อยนะครับ สร้อยทอง เป็นแบบไม่แท้นะครับ แล้วก็เป็นพวกสายคล้องพระนะครับ อ๋อ คนเยอะมากเลยครับตรงนี้ คลิปนี้ก็คงจะประ ประมาณนี้ก่อนนะครับ เพราะว่าคลิปจะยาวเกินไปนะครับ เจอกัน อี พี ที่สองนะครับ ก็จะเดินจากตรงนี้นะครับ ไปถึง สะพานหัน แล้วก็เดินไปถึง เอ่อ เขาเรียกว่าไอ้พาหุรัดนะครับ จะเดินไปถึงพาหุรัดนะครับ ตลาดขายผ้าพาหุรัดนะครับ คลิปนี้ก็คงจะประมาณนี้ก่อนนะครับ ไว้เจอกัน อี พี สองนะครับ ก็ประมาณนี้ครับผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับ